เรื่องของ <coughs> การว่าถ้าเราไม่ทำน้ำมนต์ให้เขาเขาจะไม่สบายใจ อันนี้ น่าจะเป็นความเข้าใจที่ผิดเป็นความเห็นของตัวเองหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ จริงๆเขามีทุกข์มาเขาอยากจะพ้นทุกข์เราต้องบอกวิธีแก้ทุกข์ที่ถูกต้องให้เขา วิธีสิ้นกรรมที่ถูกต้อง ตามความรู้ของสัมมาสัมพุทธะแต่เพราะเราเนี่ย ไม่มีองค์ความรู้ของสัมมาสัมพุทธะ เราก็เลยไป มอบวิธีแก้กรรมตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไป นะ ดังนั้นพระศาสดา จะให้วิธีแก้กรรมด้วยมรรคมีองค์8นะ ด้วยอริยสัจสี่ด้วยบทธรรมของพระองค์ไม่ใช่บทธรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ มันเป็นปิติเป็นสุขของคนตาบอด ทำน้ำมนต์ไปแล้วได้รับน้ำมนต์ไปแล้ว รู้สึกสบายใจปิติใจชื่นใจ ตัวอาตมาเองเนี่ย นะพ่อแม่พาไปรดน้ำมนต์เนี่ย สมัยเด็กๆถามว่า ปิติใจไหมปิติใจสุขใจชื่นใจ นั่งรถกลับมาเนี่ยโอ้โหสบายใจ เราปลอดภัยแล้วนะอยู่รอดปลอดภัยแน่นอน นะแต่ไม่รู้หรอกว่า ไม่มีความหมายเลย เพราะสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของน้ำมนต์ หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประการใด ที่พระเจ้าบอกพราหมณ์เนี่ยพระเจ้าเดินไปท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์ พราหมณ์ก็บอกสมณะโคตมะจะไปสงสนานด้วยน้ำเหรอไปล้างบาปด้วยน้ำหรือเปล่า พระเจ้าบอกว่าประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรกับเราได้ เนี่ยพราหมณ์เขาไม่รู้จักน้ำโดยความเป็นน้ำมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ มันมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาไม่ได้หรอก เรากำลังหลอกลวงเขา นะ เขาสบายใจแบบคนตาบอดที่พระเจ้าสอนกมาคันธิยะ บุรุษตาบอดแต่กำเนิดถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดี แต่แท้จริงแล้วมันเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น ชายตาบอดก็ห่มผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นด้วยคิดว่าเป็นผ้าขาวเนื้อดีแล้วก็เที่ยวป่าวประกาศ กับชาวบ้านว่าเนี่ยฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีนะ มีความสุขใจมีความสบายใจ แต่พอหมอมาทำการผ่าตัดให้เข้าตาดีเขาเห็นเลยว่า นี่มันผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นเนี่ย นะบุรุษคนนั้นหลอกลวงเข้ามาตลอดกาลยาวนานเห็นไหม ถ้าคนเขารู้จริงๆแล้วว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันแก้กรรมไม่ได้ วิธีแก้กรรมจริงๆคือมรรคมีองค์8นะเขาจะคิดยังไงกับคนที่หลอกลวงเข้ามาตลอด ใช่ไหม เนี่ยแหละเราให้ธรรมะปลอมกับคนอื่น ด้วยหวังจะให้เขาสบายใจไม่ใช่นั่นมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ เราต้องให้รู้เขาว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะ เวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกมี วิบากของกรรมเกิดในปัจจุบันเวลาถัดมาเวลาถัดมาอีกและสุดท้ายคือความดับไม่เหลือแห่งกรรม เราต้องสอนเรื่องกรรมทั้งหมดตามที่ศาสดาบัญญัติ ไว้อย่างครบถ้วน ให้เขาได้มีความรู้ บางคนเนี่ยไปฆ่าสัตว์โดยไม่ได้มีเจตนาเลย ขับรถทับแมวตาย นะขับรถทับสุนัขตาย นั่งทุกข์นอนทุกข์ไปเป็นอาทิตย์ไปเป็นเดือน แล้วมาหาแล้วบอกรดน้ำมนต์แล้วสบายใจ มันใช่ไหมล่ะ เวลาเข้าไปทำอย่างนี้อีกเขาก็ทุกข์อีกแต่ถ้าโยมเนี่ย รู้ สิ่งที่ถูกต้องและสอนเขาบอกโยมโยมไม่ได้เจตนาพระตถาคตสอนว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมโยมไม่มีเจตนาโยมไม่มีกรรม โยมละอารมณ์เหล่านั้นไปเลย โยมยังเป็นคนดีเป็นคนปกติอยู่มีความสะอาดด้วยกายวาจาใจอยู่ ไม่มีข้อบกพร่องใดๆ เขาก็สบายใจแบบถาวร ดังนั้นเขาจะไปทำมีการกระทำแบบนี้อีกโดยที่พลาดพลั้งไม่ได้เจตนาเขาก็จะไม่มีทุกข์ไม่ต้องวิ่งกลับมาหาหมอคนนี้อีก เพราะเขารู้ในสิ่งที่ถูกต้องเขามีองค์ความรู้ที่ถูกต้องโดยไม่ต้องรับน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรไป ใช่ไหม ไม่ต้องมาหวังพึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เขามีความรู้ในจิตในใจของเขาแล้ว ว่ากรรมนั้นคืออะไร เจตนาเป็นกรรมเหตุเกิดมันคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะ กรรมก็มีความเกิดความดับกรรมก็ไม่เที่ยงเป็นของเกิดดับไม่ใช่ตัวเราของเรา นะ สิ่งที่เป็นกรรมคือตัวสี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารใครเป็นคนเข้าไปรู้คือวิญญาณหรือจิตเข้าไปรับรู้ ในสี่ธาตุเหล่านี้ ให้เขาเรียนรู้ระบบของกรรมอย่างถูกต้องเขาจะเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางกรรมได้ และถ้าต้องการพ้นจากกรรมโดยถาวรก็คือประพฤติมรรคมีองค์แปดทำความเข้าใจในระบบแห่งกรรม หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ไม่ต้องรับกรรมอีกต่อไป เราต้องสอนอย่างนี้ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีคนนี้เข้าใจหมด ความสงสัยในเรื่องของกรรมไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่าไปหลอกเขาเนี่ยเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไป เอาก้อนดินศักดิ์สิทธิ์ไปห้อยคอไป สบายใจแล้วมันแก้ได้ไหมผู้เจ้าบอกแก้ไม่ได้ มันมีไหมล่ะคนเกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนแล้วห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ นะ ไม่ตายละตายหมดน่ะใช่ไหม ไม่งั้นคนห้อยนี่ก็ไม่ต้องตายสิคนรดน้ำมนต์มาก็ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องมีอุบัติเหตุอย่างนั้นเหรอ มันมีทั้งนั้นนะโยมสัตว์โลกก็ยังเป็นไปตามกรรมอยู่ดี นะดังนั้นคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็สอนมิจฉาทิฏฐิให้กับคนไม่มีความเมตตาสงสารเขา ด้วยคิดเอาเอง นะฟังคนนั้นคนนี้แต่ไม่ฟังอรหันตสัมมาสัมพุทธะเห็นนะ มันก็เกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ เพราะขาดศรัทธาในพระพุทธเจ้านั่นเองเข้าใจไหมไม่ต้องหวังพึ่งน้ำมนต์เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลยในโลกไม่มี นะพระเจ้าบอกสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ความเป็นมงคลต่างๆ คืออะไร สัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น นะ ดังนั้นฤกษ์ดียามดีมงคลดีนะก็คือข้อประพฤติกายวาจาจิต ของสัตว์นั่นเองนะประพฤติกายถูกต้องไหมล่ะ กายสุจริตมี3อย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาสุจริตมี4อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ใจสะอาดสุจริตมี3อย่างนะไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิมีอะไรพระองค์ตรัสไว้เยอะเลย การที่เชื่อว่า มีของศักดิ์สิทธิ์บันดาลอะไรได้นะนี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่ง คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ นะเทวรูปรูปปั้นรูปหล่อศักดิ์สิทธิ์บันดาลอะไรได้นี่มิจฉาทิฏฐิหมดเลย นะหรือว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากตนเองบันดาล สุขทุกข์และกรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นหรือคิดว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุสี่ความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด โสดาบันต้องละได้ นะ ผู้ที่ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิจะต้องละความเห็นผิดนี้ได้ ดังนั้นเมื่อละความเห็นผิดนี้ไม่ได้ก็ยังเข้าไปมุ่งกระทำสิ่งเหล่านี้ หรือไปรับการกระทำสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นของปุถุชนเป็นของคนบอดไร้จักขุ ไม่ใช่ของสัมมาสัมพุทธะไม่ใช่คำสอนของสัมมาสัมพุทธะ ดังนั้นถ้าโยมแยกแยะได้แล้วว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่แล้วโยมยังจะเดินไปตามสิ่งที่ไม่ใช่อันนั้นเป็นศรัทธาของโยมไม่ว่ากัน นะ บอกฉันศรัทธาคำสอนปริพาชกนะฉันยังไม่เชื่อสัมมาสัมพุทธะสัมมาสัมพุทธะคงยังไม่รู้เรื่องเหล่านี้ อันนั้นก็เป็นความเห็นของโยมที่ศรัทธาแบบนั้น ไม่ได้ว่าอะไร แต่โยมให้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ไว้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าไปรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนของสัมมาสัมพุทธะณวันนี้คนเข้าใจผิดตรงนี้ คนเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของคำสอนของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะหรือเป็นสิ่งที่ตถาคตเคยประพฤติมาทั้งที่พระองค์ไม่เคยประพฤติมาพระองค์ก็ประกาศไว้ชัดเจน ถ้าโยมรู้ความชัดเจนตรงนี้แล้วโยมจะศรัทธาใครนั่นมันเรื่องของโยม ใช่ไหม แต่ถ้าโยมจะเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ หลุดพ้นจากสังสารวัฏในแบบที่ศาสดาสัมมาสัมพุทธะสอนโยมต้องประพฤติแบบนี้ โยมต้องเชื่อแบบนี้ และต้องปรับความเห็นตัวเองพิสูจน์เลยมันจริงไหม คนรดน้ำมนต์มันไม่ตายใช่ไหมมันไม่เคยเจออุบัติเหตุเลยใช่ไหมมันไม่เคยป่วยเลยใช่ไหมพิสูจน์เลย นะ อย่าไปคลุมเครืออยู่มันต้องชัดเจนชีวิตเราต้องชัดเจน นะต้องมีเหตุมีผลเข้าใจไหม ดังนั้นถ้าเรา เป็นคนที่มีเหตุมีผล นะ เป็นคนที่มีสติมีสมาธิมีปัญญา เราก็จะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้โดยไม่ยากนัก และก็จะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะพระเจ้ายืนยันแน่นอนว่าคนสร้างเหตุแบบนี้เจริญแน่นอน นะ ก็ต้องเพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมตามนี้นะ